สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปหาหน่อไม้กันนะคะ พอไปถึงไร่ก็คือฝนตกเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำกันทีเดียว
No
มันโสดนะคะ
อะไรนะ
มันโสดนะคะ
วันว่างๆของเรากับหลานนะคะ ก็จะพากันหาอะไรทำ
พอถึงไร่แล้วฝนคือตกเลยค่ะ
แล้วนี่ก็จะเป็นหน่อแรกที่เราได้นะคะ กอนี้คือแข็งมากเลยค่ะ ต้องใช้ความพยายามสูงกว่ามันจะได้ออกมา
นี่แล้วนะครับ เยอะมาก แล้วก็น้อยนิดนึงด้วย เยอะมากแต่น้อยนิดหน่อย
เดี๋ยวตัวจะ เยอะมากแต่น้อยนิดนึงด้วย
ดู อันนี้ก็คือรถของเรา แล้วก็เราต้องหมาด้วย ด้วยนะครับ
พอได้หน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับบ้านกันค่ะ ไปถึงบ้านเราก็ทำการเอาเปลือกของน้องออกก่อนเลยนะคะ ถุงเท้าคือติดแม่มากเลยค่ะ คิดถึงแม่แหละ รู้ดี มาถึงปุ๊บก็คืออ้อนอย่างแรงเลยค่ะ ทั้งอ้อนทั้งเล่น มายุ่งด้วยตลอดเลยค่ะ ระหว่างที่เรากำลังทำงานอยู่น้องก็มาแกล้งค่ะ มาเล่นด้วยมายุ่งด้วยตลอดจนทำงานแทบจะไม่ได้เลยนะ หน่อไม้ที่หาได้ในวันนี้ก็ไม่มีแผนว่าจะทำกับข้าวอะไรค่ะ วันนี้ก็เอาเปลือกออกเสร็จแล้วก็เราก็ไปต้มก่อนนะ คาดว่าน่าจะเอามาจิ้มกับพริกเกลือกินค่ะ หรือว่าพวกน้ำพริกนะคะ ถุงเท้าคือมายุ่งมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เปลี่ยนพื้นที่แล้วก็ยังจะมายุ่ง ถ้าน้องพูดได้น้องคงบอกว่าแม่ผมจะช่วยด้วยครับ อยากช่วยทำ ทุกวันนี้รู้สึกมีความสุขกับชีวิตในช่วงตอนนี้มากเลยค่ะ มีน้องหมาน่ารักเอาไว้อยู่ด้วยกัน ไปหาของกินแบบนี้ ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติคือโคตรรู้สึกที่จะอุ่นใจมากเลยค่ะ